คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอมล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อีอี
รับเสื้อ Attack All Around ไปเลยทันทีฟรีๆนะครับผมเพียงแค่เข้ามาเล่นในวันที่ หก กับวันที่ เจ็ด เล่นครบ สี่ เกมนะครับ รับไปทันทีครับผม ฉลองครบรอบ ห้า ปี Garena Free Fire ครับผมกับเสื้อ Attack All Around นะครับผมแน่หล่อเท่นะครับผมก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับผมย้ำนะครับว่าฟรีนะครับผมเล่นครบ สี่ แมตช์ก็รับไปเลยครับผมฟรีๆครับผมกับเสื้อ Attack All Around นะครับ กิจกรรมมาใหม่ครับล่าสุดครับกับร้านค้าโมโคนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ skin ปืนมาใหม่นะครับผมก็มาดูกันได้ครับผมกับร้านค้าโมโคครับผมมีปืน จี สามสิบหก ลายใหม่ล่าสุดนะครับผมพร้อมกับปืน Kingfisher ลายใหม่นะครับผมใครอยากได้ก็มาจัดกันได้ครับผมกับร้านค้าโมโคนะครับฉลองครบรอบ ห้า ปีครับผมกับการเติมเพชรครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รับบิ๊กฟูดทะลุ ห้า ปีไปเลยทันทีครับผม และเมื่อเติมครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรรับมีดหัวตัดทันทีครับผมเฟอร์อะไรอะฟูเจอร์เนติกอะไรอะอะไรฟิวเจอร์เนติกสไลเซอร์อ่ะพี่อ่านถูกป่าไม่รู้นะประมาณนี้นะครับผมอ่าถือหน้าล็อบบี้นะนะมีถั่วตัดนะใครได้ก็ลองมาจัดกันได้นะครับผมสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับมาจัดกันได้นะครับแอมแอมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หนุ่ย NPCX นะครับผมเนี่ยเต้นโชว์ทีหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมไม่ได้ลงคลิป Garena Free Fire มาหลายเออเกือบเดือนเอ้ยไม่ไม่ต้องเรียกว่าเป็นเดือนนะครับผมไม่ใช่หลายวันแล้ว <laughs> เป็นเดือนเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมพี่หนุ่ยก็มีกิจกรรมเรียกว่ามาใหม่ใหม่ๆมาแนะนำนะครับผมแล้ววันนี้ล่าสุดครับผมนี่พี่หนุ่ยได้รับนี่ครับผมตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับผม
Iris is the name you should mention in the city of Brieza.
นั้น ไอริสนะครับผมโอ้พูดเยอะพูดมากจังวะ
You know, when you're in trouble.
<laughs> เฮ้ยพูดหยุดพูดเดี๋ยวเนี่ยนี่ครับผมก็น้องไอริสนะครับผมความสามารถพิเศษก็อย่างที่หลายคนก็น่าจะหลุดได้ได้ยินข่าวลือกันมาแล้วนะครับผมกับการยิงทะลุผ่าน ice wall ได้นะครับผมโกงมากเจอบาเลตก็ว่าแย่นี่มาเจอไอริสนี่โอ้โหยิงทะลุ ice wall ยับเลยนะครับผมซึ่งความสามารถของเขานะครับเอ่อเมื่อกดใช้ skill ที่เลเวลหนึ่งนะครับผมก็กดใช้ skill ปุ๊บในห้าวิสามารถทำให้ผู้เล่นนะครับยิงทะลุ ice wall ได้นะครับผมอ่าและแสดงตำแหน่งของศัตรูด้วยที่อยู่ในระยะเจ็ดเมตรของ ice wall เจ็ดเมตรของ ice wall ถามจริงๆเถอะเวลาคนเราตั้ง ice wall ก็ต้องอยู่หลัง ice wall ไหมล่ะ เจ็ดเมตรนี่โคตรกว้างเลยนะกว้างมากๆครับผมและนะครับผมก็สามารถยิงทะลุ ice wall เพื่อสร้างความเสียหายได้ความเสียหายที่ทำได้จะน้อยกว่าปกตินะครับผมซึ่งสูงสุดที่ขั้นหนึ่งนะครับผมยิงทะลุ ice wall ได้สามชั้นนะครับ cooldown skill แปดสิบวินาทีถ้าที่เลเวลหกนะครับผมจะสามารถยิงทะลุ ice wall ได้ห้าชั้นระยะเวลา skill นะครับสิบวินาที cooldown ห้าสิบห้าวินาทีโอ้โห คือถ้าเลเวลหกอ่ะพี่บอกนะถ้าเล่นแบบโซโล่อ่ะตั้ง ice wall ไงก็ไม่พอเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดนะครับ ice wall หนึ่งคนอ่ะสามารถตั้งสูงสุดได้สามลูกนะครับ
Iris is the name you should mention in the city of Greeza.
ผม อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยพี่หนุ่ย
You know, in trouble.
มัฟ skill ให้เต็มกันเลยแล้วกัน
I know, I know, I'm smarter than most people, but I don't like to brag.
อ่าเอาไปเต็ม เลย จัดไปวัยรุ่น เอาไปเต็มเลยระดับนี้แล้ว
I know, I know, I'm smarter than most people, but I don't like to brag.
เรียบร้อย ครับผม อ่าฮะแล้วเต็มครับผมกับ skill ของน้องไอริสนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่หนุ่ยจะเอาตัวละครเนี้ยไปทดลองทดสอบให้น้องๆดูกันนะครับผมซึ่งตัวละครไอริสนะครับพี่หนุ่ยคิดว่าน่าจะมาจากมากับกิจกรรมเติมครบหนึ่งเพชรนะครับผมเดี๋ยวจะมาวันไหนเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับผมคิดว่าน่าจะเติมหนึ่งเพชรนะเพราะปกติตัวละครใหม่อะ
Hello? Hello? Can you hear me?
ถ้าที่พี่หนุ่ยเคยได้ยินจากเจมอัตโตะนะครับผม
Hello? Hello?
เขาก็บอกว่าตัวละครใหม่อะกับสัตว์เลี้ยงใหม่อะจะมากิจกรรมเติมครบหนึ่งเพชรนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวพี่หนุ่ยพาไปดูที่เอ้ยก่อนอื่นนะครับผมนี่พี่หนุ่ยลืมให้ดูแน่อวดก่อน
Can you hear me? Hello? Hello? Can you hear me?
แอ ม นะครับผมกระเป๋าใหม่ล่าสุดนะครับผม กิจกรรมกระเป๋ากิจกรรมฉลองครบรอบห้าปีนะครับผมกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับผมยังไม่บอกหรอกใบ้ไว้ให้ไว้ว่า แบบ มันต้องจัดแล้วอ่ะมันเท่มากดูดิเท่มากครับผมกับกระเป๋าอันใหม่นะครับผมเอออย่าพูดมากครับผมโอเคเดี๋ยวปะเดี๋ยวไปลอง skill ตัวละครใหม่กันเลยเลยครับผม โอเคตอนนี้เราก็มา test skill ตัวละครกันนะครับผมวันนี้พี่นิกก็ได้เอาน้องใน clan มาช่วยกันสองคนนะครับผมมีน้องแพรกับน้องหมิงนะครับผมฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคมามาเริ่มกันเลยมาเดี๋ยวก่อนอื่นแพรไม่ได้ใส่เกราะมาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวมีลบกันนะพี่ลอง test ปืน Desert ก่อนอ่าถ้าปกติถ้ายิงตัวนะครับจะ damage อยู่เก้าสิบ โอเคคราวนี้แพรพันยาก่อนก็แล้วให้เลือดเต็มก่อน อ่าแพรตั้ง ice wall เลย ตั้ง ice wall สามชั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมถ้าเราตั้งไอเรายิงผ่าน ice wall อะ damage มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมแพ้เลือดเต็มมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอานะ พี่จะกด skill ละสามสองหนึ่ง action กดปุ๊บ เป้งอ่ามาชี้จุดนะครับบอกจุดด้วยอ่าแล้วก็ยิงเป้งอ่าไม่โดน เป้งเป้งเฮ้ยแพ้อยู่ไหนวะ เฮ้ยหาไม่เจออ๋ออยู่นี่ไม่โดนไอ้ยิงไม่โดน ทำไมยิงไม่โดนวะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บเอาใหม่เอาใหม่มาเดี๋ยวพี่นี่จะลองกดแล้วลองยิงใส่ ice wall ดูนะครับเอาใหม่เอาใหม่ take สอง สามสองหนึ่ง action กดปุ๊บยิงเป้ง ไม่โดนเป้งโดนแล้วโอเค damage ขึ้นเจ็ดสิบสองสังเกตไหมครับว่าพอพี่หนุ่ยยิงใส่ ice wall นะครับมันจะขึ้น mark ของทีมคู่ต่อสู้เนี่ยครับผมโอ้อันนี้โกงมากถ้าเกิดไปแอบอยู่ตรงไหนนี่คือ รู้หมดเลยเหมือน hack map อะ ก็คำนวณดูแล้วครับผมถ้า damage เก้าสิบยิงทะลุ ice wall เหลือเจ็ดสิบสองก็จะประมาณ หกสิบสี่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม damage โอ้โหถือว่าแรงมากโอเคเดี๋ยวเราไปลองกับปืนอื่นดูบ้างแล้วกันนะครับ โอเคครับผมปืนต่อไปที่เราจะลองก็คือปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมแหม เอ ดับเบิลยู เอ็ม วาย ด้วยนะครับผมมันไม่มีในโหมด สี่ สี่ มันไม่มี เอ ดับเบิลยู ธรรมดานะครับผมโอเคมาเรายิงอัดตัวนะครับผมน้องเขาไม่ใส่เกราะนะครับยิงเข้าเป้ง damage เท่าไหร่วะนะเอามองไม่เห็นด้วยเออเออชุบทีพี่ลืมดูมันสองร้อยกว่าๆแหละ สองร้อยเท่าไหร่วะเดี๋ยวขออีกทีเดี๋ยวขออีกทีโทษนะสามสองหนึ่ง เป้งสองร้อยสองร้อยเท่าไหร่วะมองไม่เห็นนะมองไม่ทัน
โอ้ยโทษ
เหมือนแกล้งน้องเลยสองร้อยเท่าไหร่อ่ะ ร้อยหกสิบห้าอ๋อเห็นแล้วพี่ยิงขาวขาวเมื่อกี้ร้อยหกห้า โอเคชุบเลยชุบชุบแล้วก็พันยาเลยครับ มาเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองยิงทะลุ ice wall ดูนะครับผม ปกติมันจะยิงประมาณร้อยหกสิบห้านะครับผมมาตอนนี้สามชั้นแล้วใช่ไหม โอเคมาสามสองหนึ่งกด skill ยิงทะลุ ice wall เป้ง ไม่โดน เป้งร้อยเท่าไหร่เอ้ยมองไม่เห็น ร้อยสามสิบสองครับผม ร้อยเจ็ดร้อยหกสิบเท่าไหร่ร้อยหกห้าเหลือร้อยสามสองก็นั่นแหละประมาณนั้นแหละครับผมหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมโหยิงไอถ้าเกิดว่า เอ ดับเบิลยู ยิงทะลุ ice wall ได้โคตรโกงนะครับผม โอเคโอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันกับการลอง skill ตัวละครตัวใหม่นะครับผมโหดมากถ้าเกิดใครมีโอกาสนะครับได้ถ้าเกิดมากับกิจกรรมเติมครบหนึ่งเพชรก็อย่าลืมไปจับจองมาเป็นเจ้าของนะครับผมและอย่ามาร้องว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้มันโกงอะทำไมเอาเข้ามาทำไมก็ตอนเขามีกิจกรรมให้เติมเพชรนะครับผมก็เติมกันซะนะครับผมเหมือนแจกฟรีเอาง่ายๆโถเติมหนึ่งเพชร ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็มาสรุปช่วงท้ายคลิปกันนะครับกับตัวละครที่มีชื่อว่าไอริสนะครับผมถามว่าน่าใช้ไหมนึกภาพไปถึงเอ่อนึกถึงตอนอดีตนะครับผมตอนที่ว่าโคโน่ตัวละครโคโน่มาใหม่ๆนะครับผมตอนนั้นก็เรียกว่าไงทุกคนก็จะตราหน้าว่ามันโกงมากนะครับผมตอนนี้ไอริสก็มาในรูปแบบอย่างนั้นเลยครับผมถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากๆครับผมความสามารถพิเศษของเธอนะครับในการ mark ตำแหน่งศัตรูเนี่ยเวลายิงทะลุ ice wall ยิงเข้า ice wall เนี่ยโอ้โหโกงมากนะครับผมสำหรับใครที่เล่นเป็นทีมแบบสี่คนถ้ามีคนเล่นไอริสสักคนหนึ่งนี้โอ้โหสบายครับผมคือแทบไม่ต้องทำอะไรอ่ะคือแบบยังไงอ่ะต่อให้อยู่หลัง ice wall หรืออยู่หลังแบบที่กำบังก็สามารถบอกตำแหน่งของศัตรูให้เพื่อนร่วมทีมฟังได้นะครับผมโอ้โหอันนี้โกงมากนะครับผมพี่หนุ่ยก็แนะนำว่าควรจะเป็นเจ้าของนะครับควรจะเป็นเจ้าของทุกคนจริงๆหนึ่งเพชรนะครับน่าจะหนึ่งเพชรนะพี่หนุ่ยเช็คมาแล้ว กิจกรรมนี้ก็ถ้าเกิดมันเข้าแล้วจริงๆก็อย่าลืมเติมกันนะครับผมเนี่ยสังเกตได้เลยในช็อตนี้นะครับผมเนี่ยเห็นปะต่อให้ยิงไม่โดนแต่อย่างน้อยก็สามารถบอกตำแหน่งให้เพื่อนได้ครับว่าเอ้ยตรงนี้มีกี่ตัวนะอะไรเงี้ยมัน mark หัวบอกไว้หมดเลยครับผมในระยะหกเมตรหรือเจ็ดเมตรนี่แหละครับผมโอ้โหยาวเรียกว่ากว้างมากนะครับผม ก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครนี้ก็ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยก็รอจัดกันได้ครับผมกับตัวละครที่มีชื่อว่าน้องไอริสนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์พี่หนุ่ยด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู